สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้น้องสุขกับครูตั๋วครับจะพามาทำ
ขนมน้ำตา
ขนมน้ำตาลนะครับส่วนประกอบมีง่ายๆเลยนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น
ล เบกกิ้งโซดา
เบกกิ้งโซดาครับเอานิดเดียว
แล้วก็ น้ำตาล
อันนี้น้ำตาลนะครับน้ำตาลทราย
น้ำตาลทราย
ธรรมดานะครับแล้วก็อุปกรณ์ก็มีนี่ครับถาดแล้วก็
ถาดแล้วก็ใส่น้ำตาล
น้ำตาลไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย
ไปกันเลย
อันดับแรกนะครับเราตั้งไฟให้ร้อนนะครับพอประมาณนะครับไม่ต้องให้ร้อนเยอะนะครับ ไฟอ่อนๆนะครับ ต่อไป
ใส่น้ำตาลค่ะ
ใส่น้ำตาลลงไปสัก2ช้อนนะครับ2ช้อนไม่ต้องเยอะช้อนครึ่งก็ได้2ช้อนก็ได้นะครับประมาณนี้นะ แล้วเราก็ คนละลายนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับให้น้ำตาลละลาย ตรงนี้จะใจเย็นนิดนึงนะครับ น้ำตาลเริ่มละลายแล้วครับ
น้ำตาลเริ่มละลายแล้วค่ะ
แล้วก็คนนะครับถ้าไม่คนมันจะติดหม้อ นะ อันนี้นะครับพอน้ำตาลเริ่มละลายนะครับเรายกออกนิดนึง ทีนี้เราก็ใส่
ใส่เบกกิ้งโซดา
เบกกิ้งโซดานะครับแตะนิดเดียวนะครับปลายช้อนตรงนี้นะปลายช้อนตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่ลงไป นิดเดียวนะครับใส่นิดเดียว แล้วก็คนต่อนะครับ คนที่นี้ไม่ต้องเอาใส่ไปก็ได้นะครับ ให้ห่างออกนิดนึง นะครับ มันก็จะเริ่มฟูนะครับมันก็จะเริ่มฟู แบบนี้สีก็จะเริ่มเปลี่ยนเห็นไหมครับ สีจะเริ่มเปลี่ยนละ ก็จะใส่ไฟสักนิดนึงนะครับพอได้แล้วครับทีนี้ เนี่ยเราก็จะไปเทในแม่พิมพ์ครับมา
ว้าวได้แล้ว
นี่ครับ เรารออีกสักครู่นะครับ ทีนี้เราก็ใส่แม่พิมพ์ลงไปครับ
แม่พิมพ์อันไหนก็ได้นะคะขอให้เป็นแม่พิมพ์
บีบลงเล็กน้อย ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็เอาขึ้นนะครับ หรือว่าจะคงไว้ก็ได้นะครับ คงไว้อย่างนี้ปึ๊บ ต่อไปเราก็แกะแม่พิมพ์นะครับ ง่ายๆเนาะนี่แบบนี้ เห็นไหม เราก็จะเป็น แบบนี้เลย นะครับ
กดไลค์กดแชร์กดแชร์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย